ครับผมก็สวัสดีนะครับที่ลูกค้ามีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้งานตัวรถ Reach Truck นะครับผมร่วมกับชั้นวางแบบ Flow Rack นะฮะซึ่งปกติเนี่ยในการทำงานของคลังสินค้าที่ใช้ Flow Rack ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะใช้รถในกลุ่มของ Reach Truck เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมวิธีการใช้งานเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะให้ทางทีมงานช่วยสาธิตให้ดูนะครับ เชิญพี่ไก่ครับผม อย่างที่เราเห็นนะครับผมตัวรถ Reach Truck เนี่ยก็จะเข้าไปที่ตำแหน่ง Home Position ของตัว Flow Rack นะครับผม หลังจากนั้นคนขับก็จะทำการเล็งเพื่อเตรียมนำพาเลตเนี่ยฮะขึ้นวางในตัว Flow Rack นะฮะ นำเข้ามาในช่องชั้นวางเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอยรถออกไปนะครับผมตัวพาเลตก็จะค่อยๆไหลจากตำแหน่ง Home Position ออกมาอย่างพื้นที่ด้านหน้าเป็นแบบ FIFO ซึ่งนั่นหมายความว่าพาเลตที่เข้าก่อนก็จะได้ตักออกก่อนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวพาเลตแผ่นที่2เข้าไปเก็บข้างในก่อนนะครับผมเพื่อให้ดูตัวอย่างว่าเวลาโหลดเข้าตัว Flow Rack เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม โอเคการทำงานก็เหมือนกันก็คือนำตัวพาเลตเข้าไปในช่องที่ Home Position แล้วก็เข้ามาในระบบนะครับผมโอเค วางปุ๊บ ตัวพาเลตก็จะค่อยๆไหล มายังตำแหน่งด้านหน้า ครับทีนี้ในการเบิกจ่ายออกมาก็คือพาเลตที่เข้าก่อนเพื่อนที่เป็น first in ก็จะเตรียมพร้อมที่สามารถตักออกเป็น first out ได้นะครับผมก็คือเป็นพาเลตตัวแรกที่เอาออกมาได้นะฮะ ตักขึ้นแล้วก็นำเพลทแรกออกมาทันทีที่นำเพลทแรกออกมาปุ๊บเพลทที่2ไม่มีตัวเพลทแรกกันแล้วก็จะค่อยๆไหลลงมายังตำแหน่งจุดที่ออกเหมือนกันก็พร้อมที่จะรอตักออกไปเช่นกันนะครับผมคือความกังวลของลูกค้าก็คือถ้าต้องขึ้นที่สูงเนี่ยกลัวคนขับจะเล็งตัวงาไม่เห็นตัว Flow Rack ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์เสริมที่เป็นกล้อง ติดปลายงาที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถเล็งและวางได้ง่ายขึ้นโอกาสที่จะเฉี่ยวชนก็จะลดลงมากนะฮะ ครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราได้โชว์การเก็บพาเลตใน Flow Rack ที่เป็นชั้นแรกแล้ว ในกรณีต้องขึ้นชั้นสูงเพราะว่า Flow Rack เราสามารถทำเป็นที่สูงสูงหลายๆชั้นได้ตามที่เราเห็นเมื่อคนขับต้องเก็บในที่สูงและเรามีตัวกล้องปลายงาที่ช่วยให้สามารถมองเห็นได้การทำงานก็สะดวกขึ้นก็เข้าไปที่ตำแหน่ง Home Position เหมือนกับตัวแรกนะฮะแต่แทนที่เราจะวางในช่องแรกเราจะยกงาขึ้นไปวางบนชั้นบนแล้ว ครับหลักการเดียวกันพอยกถึงตำแหน่งของมันปุ๊บ คนขับก็จะค่อยๆนำพาเลตเข้ามาในตัว Flow Rack แล้วก็จะทำการวางนะครับผมพอวางเสร็จปุ๊บพาเลตก็จะไหลมาที่ตำแหน่งที่เตรียมให้เบิกจ่ายออกไปได้นะฮะวางครับผมแล้วก็ถอยกลับไปได้เลย สังเกตฮะว่าตัวพาเลตก็จะค่อยๆไหลจากตำแหน่ง Home Position ออกมาที่ตำแหน่งเบิกจ่ายนะครับผมก็ขอสรุปการใช้งานเรื่องของ Flow Rack เมื่อสักครู่ให้ดูอีกครั้งนะครับผมประโยชน์ที่ได้รับของตัว Flow Rack ก็คือการทำงานที่สินค้า First in เข้าก่อนสินค้าที่เข้ามาในระบบก่อน จะอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมออกก่อนเสมอ first out นั่นหมายความว่าธุรกิจที่ต้องจัดเก็บสินค้าแบบ FIFO นะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม เวชภัณฑ์ หรือสินค้าที่ต้องมีการควบคุมเรื่องวันหมดอายุ การใช้ Flow Rack ก็จะเป็นอีก solution หนึ่งที่ใช้ในการตอบโจทย์การจัดเก็บในการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานร่วมกับรถได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น Forklift หรือที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัว Reach Truck นะครับผมลูกค้าที่อาจจะมีข้อกังวลว่าเอ๊ะจะปลอดภัยหรือเปล่าต้องขึ้นที่สูงเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่า ตัวรถเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องปลายงาหรือ Height Detector เพื่อช่วยในการตักสินค้าให้สะดวกยิ่งขึ้นได้และปลอดภัยมากขึ้นครับผม